ได้คำตอบบอกว่ามันไม่มีแบบที่เราต้องการเลย อะไรงง เฮ้ย อยากได้มานานแล้วทำไม iPhone เพิ่งมาทำสวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในรถก็คือวันนี้จะทำ vlog นะคะ ทุกคนจะไปเอมบ s ซีเพื่อจะไปซื้อ iPhone สิบสาม รอบนี้นะคะ ก็คือใช้เงินเก็บของตัวเองซื้อ iPhone 13 เครื่องเก่าเนี่ยเราก็จะใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด ใช่ไหมซึ่งเราก็ได้ขายน้องไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็คือเอาเงินจากที่ขายแล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งที่เก็บไว้มาซื้อ iPhone 13 นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ Central Embassy นะคะจริงจะบอกว่าอยู่นนทบุรีใช่ไหมทุกคนคืออยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตเราทุกคนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปเซ็นทรัลเวสเกตก็เพราะว่ามันไม่มีค่ะทุกคนคือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราอะคิดว่า walk in เข้าไปซื้อแบบของที่ช็อปตาม เอ ไอ เอส ดี แท็ก มันยากที่จะมีของแบบตรงสีตรงความจุที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยโทรไปถามแบบหลายช็อปมากหลายที่มากได้คำตอบบอกว่ามันไม่มีแบบที่เราต้องการเลยที่ใกล้ๆเวสเกตเราก็เลยลองโทรแบบเออลองสุ่ม Embassy ดูซิอะไรแบบนี้สรุปก็คือโทรไปหา Embassy Embassy ก็บอกมีนะคะ ซึ่งเครื่องที่เราจะซื้อวันนี้ก็คือ iPhone 13 Pro สี Sierra Blue นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนั่นเองแต่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องไปติดตามกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงแล้ว แล้วก็นัดพี่เขาไว้ประมาณสามโมงเราว่าถ้าใครแบบอยากให้ชัวร์ก็มาที่ที่แบบคนมันน้อยๆดีกว่า แล้วก็แนะนำว่าให้โทรนะคะ โทรถามก่อน เพราะว่าถ้า walk in เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คือแบบน้อยแบบน้อยมากจริงๆ แล้วก็ไม่งั้นจะเสียเที่ยวนะคะทุกคน มาทาลิปกันนิดนึงตัวแรกก็คือตัวนี้ เป็นตัวที่รีวิวไปนะคะ ตัวนี้คือ Bobbi Brown Jelly Stick นะคะ สี Honey เบอร์สองทาเลยทุกคน คือช่วงนี้สิวขึ้นนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจ โอเคต่อไปก็คือใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็น Bobbi Brown เหมือนกัน Lip Crush นะคะ Cranberry สีแบบ signature ของ Bobbi Brown นี่ ต่อไปก็คือใช้อันนี้ค่ะทุกคนเป็นอันสุดท้ายมันจะเป็นแบบ gloss อันนี้เป็นของโรมันนะคะ เป็น Glasting Water Tint อันนี้สี Rose Dream นะคะ สวยมาก มีความเป็นแบบเกาหลีอ่านี่ทุกคนสีสวยมาก แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็หิวมาก
อะไรก็ไม่รู้นะคะที่ทำให้ดลใจมาโทรหาเซ็นทรัลเอมบาสซีแบบ
เดอะมอลล์บางแคหรือแบบอะไรเงี้ยใกล้ๆมันก็มี ไม่โทรอะโทรหาเอมบ s ซีเลยทุกคน คือวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นแบบห้างที่ค่อนข้างเงียบ แล้วคนก็น้อย เพราะฉะนั้นอ่ะมันเหลือแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้ iPhone สิบสาม ก็ลองโทรมาถามได้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ค่ะเราอะไปไอสตูดิโอมาแล้วแต่ว่าคือเรานัดพี่เขาไว้ตอนประมาณสามโมงนะคะ แล้วตอนนี้สองโมงครึ่งนะคะ พี่เขาก็เลยติดลูกค้าอยู่ตรงนี้เราก็เลยเดินลงมาแบบทำนู่นทำนี่กรุบๆนะคะแอบไปดูแบบ Pro Max มาแล้วเฮ้ยมันใหญ่เอาไงดี เข้ามาดูแฮร์รอดแบบกรุบๆช้อปปิ้งก่อนที่จะได้ไปดูน้อง iPhone ของเรา ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะ Pro Max หรือว่าจะ Pro ดี ก็คือมายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
เสียตังค์แล้วจ้ะ
แม่ก็ซื้ออะไรมาคะ
ซื้อกระเป๋าใส่กับข้าว
น่าเกลียดมากเลยงงมากกระเป๋าใส่กับข้าวต้องแห่มาซื้อที่แฮร์รอดนะทุกคนตอนนี้ก็เดินไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงสามโมงแล้วก็ขอเวลาคิดเพราะว่า Pro Max อะทุกคนเพิ่มมาแค่ สี่พัน บาท คือมันเพิ่มมาแบบนิดเดียว มันก็อาจจะได้อะไรที่มากกว่า เดี๋ยวเราเดินไปดูของที่ซาร่ากันนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็หิวข้าวแต่ว่าไปกินไม่ได้เพราะว่าจะกินเนี่ยก็คือจะยาวเลย นี่ทุกคนข้างล่างตรงนี้คือที่เรามาถ่ายรูป มาอยู่มูจิค่ะทุกคนมาซื้อถุงเท้าเพราะว่าแม่บอกว่ามันดีแล้วก็สามคู่ราคาสองร้อยเก้าสิบจากอันละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทคุ้มมากทุกคนแล้วมันเป็นแบบไม่มีส้นขึ้นมาอะไรเงี้ยใครอยากใส่รองเท้าผ้าใบไม่อยากเห็นถุงเท้าแต่ว่ากลัวมันกัดก็ใส่เนี่ยเลิศ หิวมากค่ะ ตอนนี้รอจ่ายตังค์ยังไม่เสร็จเลย คนเยอะมาก มีข้างหลังอีกวูหันเร็วๆ ได้มาแล้วค่ะทุกคน ไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปรีวิวให้ทุกคนดูที่บ้านนะคะ สรุปเนี่ยก็คือซื้อ iPhone สิบสาม Pro นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคารวมเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน ตัวเครื่องเนี่ย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย แต่ว่าก็ยังมีแบบ accessory ต่างๆที่มันจำเป็นจะต้องซื้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดูที่บ้านแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ Open House นะคะ ชั้น หก ของ Central Embassy นั่นเอง ซึ่งก็มาทานข้าว คือตอนแรกอาจจะกิน Easy Buddy เนี่ย อีร้านเนี่ย แต่ว่านางบอกพัก สามโมงถึง ห้าโมง คือพักอะไรอ่ะ คือแบบจะพักเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนกินหรอ อะไรงง ตรงนี้ค่ะทุกคนมันก็เป็นแบบว่า Free Space นะคะ แบบว่ามาให้อ่านหนังสือ แล้วก็มีข้าวทานอะไรแบบนี้ อยากจะให้ดู ก็เป็นโซนมีหนังสือให้สามารถซื้อได้ แล้วก็มีแบบหนังสือตรงนี้มีงานศิลปะข้างใน มีร้านอา อาหารร้านอาหารที่เรากินอยู่ร้านนู้นนะคะ คือ iPhone สิบเอ็ด ของเราเนี่ยยังอยู่กับเรานะคะอยู่นี่ เราเนี่ยจะต้องรอแบบเปลี่ยนซิมล้างเครื่อง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะต้องไปส่งให้กับลูกค้าที่เขาซื้อเราใน ไอ จี นะคะก็ขอบคุณมากๆ คือแบบไม่คิดว่า iPhone ลง ไอ จี แป๊บเดียวแล้วขายได้เลยอ่ะแล้วก็แบบดีใจมากแล้วก็ขายได้ราคาที่แบบเราพอใจแล้วก็ลูกค้าไม่ต่ออะไรเลย ก็คือแบบขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอข้าวมา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้หาข้าวเย็น มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิว iPhone 13 Pro สี Sierra Blue ให้ทุกคนดูกันนะคะว่า iPhone 13 Pro ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงควรค่าแก่การตามไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราก็พยายามพูดในสิ่งที่เรารู้ให้ได้มากที่สุดเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็คือ iPhone 13 Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สี Sierra Blue นะคะ เป็นสีที่ Limited มีแค่ iPhone 13 เท่านั้นนะคะทุกคน มันจะมีความเป็นแบบเทาๆ ฟ้าๆ ครึมๆ นิดนึง คือสวยมากจริงๆ คือจับแล้วแบบ iPhone 13 แบบสี Sierra Blue ทุกคน ค่าเสียหายสำหรับ iPhone 13 Pro ทั้งหมดของเราก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ก็จะมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นกล่องที่ Apple เขาเนี่ยกำลังรณรงค์เรื่องการแบบลดโลกร้อนกล่องชั้นก็คือจะบางลงนะคะ เพื่อลดการใช้กระดาษการใช้พลาสติกต่างๆของเขาเนาะ สิ่งที่ได้มากับตัวเครื่องในกล่องเนี่ยก็คือจะมีแค่นี้ แค่ตัว iPhone แล้วก็ตัวสายชาร์จที่เป็นหัวสายชาร์จ Type C แค่นี้เลยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะคะทุกคนก็คือ หนึ่ง เป็นหัว ยู เอส บี Type C นะคะ มันจำเป็นที่จะต้องซื้อนะคะ ถ้าใครเนี่ยกระโดดจาก สิบเอ็ด สิบ ลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะต้องซื้อหัวด้วย ซึ่งหัวเนี้ยมาในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคน ที่ต้องซื้อเลยจากในช็อปนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เป็นเคสใสเป็นของ Air Jacket Hybrid นะคะนี่หกร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน ไปติดฟิล์มมานะคะทุกคนก็คือเป็นฟิล์มแบบครอบคลุมทั้งเครื่องเลยนะคะ ซึ่งฟิล์มตัวนี้เนี่ยคือราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเขาก็มีประกันให้ สาม เดือนด้วยเป็นฟิล์มกระจกแบบนี้เลย นี่นะคะทุกคนให้ดูภายนอกก่อนภายนอกของเขาเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมนะคะทุกคนนี่ไม่ใช่ขอบมนเหมือน iPhone สิบเอ็ด นะคะตรงขอบเหลี่ยมของเขานะคะ เขาใช้เป็น stainless steel ขัดเงานะคะทุกคนซึ่งก็จะมีความเงาวิบวับวิบวับมากๆ ซึ่งกระจกด้านหน้าที่เขาใช้นะคะ เป็นกระจกที่เคลือบเซรามิกซึ่งมันก็จะป้องกันการแบบขีดข่วนใดๆ จะไม่มีรอยการขีดข่วนเลย ตัวที่เป็นสิ่งที่ชูโรงของ iPhone 13 อย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือว่าเขาเนี่ยมีหน้าจอที่มี refresh rate ได้สูง refresh rate คืออะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะคะ ปัดได้ลื่นปื๊ดแบบนี้เลย ไม่มีติดขัด อันนี้เรียกว่า refresh rate สูง แต่ว่าถ้าสมมติเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ย refresh rate เขาก็จะต่ำติดติดขัดขัดเวลาเราสไลด์หรือว่าปัดขึ้นเลื่อนดูข้อมูลต่างๆ ทั้งในแบบ Google Chrome ใน Safari หรือว่าใน Facebook หรือในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสาม เนี่ย สิบเอ็ด เนี่ยมันจะค่อนข้างจะช้า แล้วก็จะมีจังหวะที่มันไม่ได้ลื่นไปเลย สิบ สิบสาม เนี่ยมันจะมีความแบบไปแล้วไปเลยมือทาติดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบลื่นไปเลยนะคะ ฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่ iPhone เขาอยากจะชูโรงเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน setting ค่ะ เกี่ยวกับ home screen display แล้วก็ brightness ของตัวหน้าจอนะคะ ซึ่งก็ชื่อว่าฟีเจอร์ True Tone นั่นเอง iPhone เนี่ยจะปรับ white balance สีแสงของหน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของแสงที่อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในแสงมืดๆเขาก็จะปรับสีเองให้เข้ากับแบบแสงมืดที่เราอยู่ไม่ใช่แบบสว่างจ้าแบบเกิน หรือว่าถ้าเราอยู่กลางแจ้งมากๆ เขาก็จะปรับ white balance ของเราให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นคอนเทนต์ที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นสำหรับเรื่องกล้องก็ไม่พูดไม่ได้นะคะนี่ค่ะทุกคนเขาก็จะมี สาม กล้องซูมได้ถึง สาม ระดับ ถ้าสมมติว่าเป็น iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง เนี่ยมันจะซูมได้แค่ สอง ระดับใช่ไหมคะก็คือ ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่ง ถ้าเป็น iPhone สิบสาม เนี่ยมันจะซูมได้คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง แล้วก็คูณ สาม นี่คูณ ศูนย์จุดห้า มันก็จะเป็นแบบออกมาใช่ไหมหนึ่งแล้วก็คูณ สาม ชัดมากๆ ภาพไม่แตกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูกล้องหน้าของเขานะคะทุกคนไม่ได้พัฒนาอะไรมาก ไม่ได้มีเลนส์เพิ่มให้มันต่างกับ iPhone สิบสอง มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันว้าวมากจริงๆ เฮ้ยอยากได้มานานแล้วทำไม iPhone เพิ่งมาทำฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใน iPhone สิบสาม มีแค่ iPhone สิบสาม เท่านั้นก็คือ Photographic Style นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคืออะไร สามารถที่จะปรับแต่งสีได้นะคะ ก็คือเนี่ยโทนเราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็สามารถเลื่อนสีได้ อันนี้ก็จะมีความแบบ rich contrast นะคะ ก็คือมันจะมีความภาพที่เข้มใช่ไหมเนี่ยมันจะดูมืดๆเห็นไหมทุกคนทำมึนทำมึนแต่เนี่ยมันจะมีความแบบเพิ่ม shadow เพิ่มอะไรให้แบบ background ของเรา เราชอบแบบนี้มากกว่า แต่ว่าเราจะเอาประมาณสัก สี่สิบห้า แล้วก็มี warm ค่ะ เป็นโทนสีที่จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นสีแบบติดเหลือง ใครชอบติดอะไรเอาสีนั้นทุกคนเห็นปะ oh my god มาก แล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มตัวความสว่างได้นะคะ ตัวนี้ก็คือความสว่างลดได้เพิ่มได้ แล้วคือมันก็จะอยู่กับเราแบบนี้ตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะแบบว่าเลื่อนไปทางไหนก็ตาม คือสีกล้องที่เราปรับต่างๆ ก็จะติดตามเราไปตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูเปรียบเทียบนะคะ กล้อง สิบเอ็ด กับ สิบสาม Pro ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มีวิดีโอมีภาพให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เลิศมากจริงๆ บอกเลยว่าต้องมีบอกเลยว่าถนัดมือบอกเลยว่า บอกเลยว่าดี กล้องนี่ใหญ่เป็นเม็ดไข่มุกแบบตัวใหญ่มากไม่รู้ว่าอนาคตมันจะขยายใหญ่ไปขนาดไหนนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกันทั้ง vlog แล้วก็ทั้ง mini review iPhone สิบสาม Pro นะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วเนาะใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ